วันนี้เราอยู่ที่ไหน Upside down พัทยาบ้านล่วงของหนูใช่ไหม
ที่บ้านดวง
ไปดูซิมีอะไรมั่งเตอร์ไป นี่ครับ
อันนี้
บ้าน upside down ของเตอร์เตอร์เขาอยากมามาก ตรงนี้มีอะไรนี่เตอร์เตอร์เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่ก๊อกน้ำไหลน้ำไหลลงมานี่เห็นไหมลงมา
น้ำจะลงมา
น้ำไหลมาจากฟ้าเลยเห็นไหม
ไหนตรงไหน
นั่นไงข้างบนไงจากก๊อกไงลูก
และอันนี้มันโดด
ทำไมนะ
มันโดด
รถเหรอ โอ้ นี่มีรถจอดอยู่ข้างบนด้วยเตอร์
มันคืออะไร
มันคือที่จอดรถปะ
ที่จะเดินความ
รถไม่ได้คว่ำลูก
อะไร
รถมันจอดอยู่ไงบ้านมันคว่ำรถไม่ได้คว่ำ เดินได้ไหมเนี่ย เนี่ยโต๊ะก็ทำงานกลับหัว
ไปทำงาน ไปดูคอม
เนี่ยมีคอมพิวเตอร์ใช่ไหม หนูเห็นคอมพิวเตอร์ไหม
ไปดู
ฮะ ไปเห็นแล้วนี่คอมอยู่ข้างบนเลยโต๊ะทำงานอยู่ข้างบนเลย
เนี่ยอันนี้เอา
หนูจะออกไปไหน
ไปดู
ป้าดูแล้วป้าเห็นแล้วลูก
อันนี้ห้องซักผ้า
อันไหนนะห้องซักผ้าเหรอ มีห้องซักผ้าอ๋อ นี่ที่ซักผ้าใช่ไหม มีนี่ด้วยเธอ นี่ห้องอาบน้ำใช่ไหมมีฝักบัวอาบน้ำ
แต่บัวใหญ่
บัวอาบน้ำไงนี่ห้องน้ำ มีโถส้วมด้วยมีชักโครกด้วยเธอ
มีชักโครก แล้วก็มีใหญ่
แล้วมีอะไรอีก ไปดูอีกสิมีห้องอะไรอีกหนูชอบห้องไหน โอ้ว้าวตรงนี้อะไรเนี่ยตรงนี้ห้องนั่งเล่นนะเตอร์
อันนี้มันคือใหญ่
อันนี้
ไว้นอน
ไว้นอนนี่ห้องนั่งเล่น เตอร์ลองนอนดิฟ้าถ่ายให้ เตอร์นอนสิ ว้าว นี่ห้องเด็กเล็ก นี่มี
เด็ก ห้องเด็กของเจเตอร์
มีกล่องใส่ของเล่นด้วยเตอร์เห็นไหม
ตรงนี้อะไร
ฮะ
ตรงนี้มันบอยิ่ง
มีของเล่นโบลิ่งด้วยเห็นไหม มีโต๊ะทำงานไอ้โต๊ะอ่านหนังสือโต๊ะเขียนหนังสือเด็ก มีเขาตอกกอไก่หอนกฮูกด้วยเตอร์เห็นไหมนี่
กอไก่
กอไก่ขอไข่ เห็นไหม
เอ๋ยกอไก่ขอไข่ใหญ่ยักษ์ขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังแบบเนี้ย
ใช่ลูกใช่เลยนี่ อันนี้โต๊ะอันนี้มีตู้ด้วยตู้นี่มีตู้
ดูไม่ความ
อันนี้เตียงใช่ไหมเตอร์
ยังไว้ทำไมยัง
เอาไว้นอนสิหนูนอนได้ไหม
ได้
หนูต้องนอนสิป้าถ่ายรูปให้มา นอนยังไงเตียงอยู่ตรงนั้นแล้วหนูจะนอนยังไง นอนอย่างนี้เหรอ นอนอย่างนี้เลยเหรอโอ้เดี๋ยวป้าถ่ายรูปให้นะ
มันเต้
เตอร์เลย
เนี่ย
เหมือนมาม้ายืนกลับหัวอยู่เลยเนี่ย
มันเต้
ตรงนี้มีอะไรบ้างเนี่ยมีรางรถไฟด้วยเตอร์เห็นไหม นี่รางรถไฟ นี่เตียงนอนเตอร์ รองเท้าหนูปะเนี่ย
การดูของเต้เต้
มีรถอยู่ใต้เตียงด้วย นี่ จะอ้วกเลย เอาไป ดูตู้ที่ตู้ ว้าว ฮะ ใส่แล้ว ว้าวไป
มันไปไหนต่อ มันไปไหนต่อ
อันนี้ห้องทำงานใช่ไหมเนี่ย
เขาทำงานอะไร
มีโต๊ะทำงานด้วยลูกวางกระเป๋าเป้
ไปยังดูหน่อยดิ
มีคอมด้วย มีคอมวางอยู่
ไปยังดู
ดูอะไรลูก
เนี่ย
คอมมานะ
ทำอันเนี้ย
ไปต่อไปไหน
นี่คือบันได
ขึ้นได้เหรอลูก ค่อยๆนะมันเอียงมากเลยนี่
เนี่ยข้างนอกเนี่ย
อันนี้เป็นอะไรระเบียงเหรอลูก อันนี้เป็นระเบียง นี่ระเบียง โอ้ขึ้นข้างบันไดชั้น2ใช่ไหมเตอร์ นี่มีอะไรตรงนี้อันนี้ห้องครัวปะ
ไอ้ห้องครัวอะไร
นี่ไงห้องครัวไงมีกาน้ำร้อนนี่เตอร์
น้ำดัง
นี่ที่ต้มน้ำกาน้ำร้อนที่ปิ้งขนมปังใช่ไหม
ที่ปิ้งขนมปัง
อันนี้เตาอะไรเตาแก๊ส
แก
มีอะไรด้วยนี่ ลูกอะไร
ดูอะไร
มะม่วงไง
โอ้มีตับประโยชน์
มะม่วงด้วยมีสับปะรดด้วยลูก
อันนั้นมันจับได้ไหม
จับได้แต่ระวังนะ
ต้องระวังอะไร
ระวังของเขาพังไง ตรงนู้นมีเครื่องดูดฝุ่นอยู่ด้วยลูก
ปุ่นอะไร
นู่นไงข้างบนเครื่องดูดฝุ่น
ระวัง
มีโต๊ะกินข้าวนี่โต๊ะกินขนม
จะกิน
เธอเปิดตู้เย็นได้ไหมอะ
ตู้เย็นไม่ได้
นี่ห้องนอนนี่ไงฟ้าอยู่ในห้องนอน เต้ยเดินเข้ามาแล้วห้องนอนเต้ยขึ้นไปนอนบนเตียงได้ไหม แล้วนู่นมีใครวางรองเท้าไว้ด้วย เห็นไหม นี่โต๊ะดูมีนาฬิกาด้วยมีหวีด้วยใช่ไหมบนหลังตู้เนี่ย อันนี้ห้องรับแขกเปล่า
อันนี้มีจะกินข้าว
นี่ห้องรับแขก
ให้กินเลย
นี่มีของตู้โชว์ด้วยนี่ตู้โชว์อยู่กับหัวหมดเลย
ให้กิน
ไหน
มีเป็ดด้วย
นี่โต๊ะกับข้าวใช่ไหมลูก
แล้วกับข้าว
โต๊ะกับข้าวเธอจะกินอะไร
อันนี้นะ
กินอันไหนอะ อ้ำอ้ำอ้ำหมดเลยเหรอ
ใช่
อ๋อ
อันนี้มันจะปลา
เออมีโซฟาด้วยใช่ไหม
มีหนังสือเต็มเลย
มีหนังสือเต็มเลย
มีหนังสือเต็ม อันนี้มันคืออะไร
อันนี้คือตู้โชว์ไงลูก
คือตัวไว้เย็น
ใช่
เนี่ยมันตัวปลา
มันเป็นโซฟาลูกมีโซฟามีทีวีด้วยใช่ไหม
ทีวี
เออหนูดูทีวีไหม
ทีวีมันคว่ำไหม
เออคว่ำเหมือนกันสิลูก
แล้วมันคว่ำ
โต๊ะกินข้าวก็คว่ำไปหมดเลยนี่ นี่มีชั้นหนังสือด้วยตรงนี้นี่ชั้นหนังสือ
ไปตามเลย
โอ้หนังสือก็คว่ำหมดเลยต้นไม้ยังคว่ำเลยนี่ หนังสือก็คว่ำแมวก็คว่ำลูกบิดก็คว่ำ
มือก็คว่ำ
คว่ำหมดเลย เอาไปเต้ยไปไหนต่อลูก จบแล้วนู่นข้างนอกมีอะไรด้วย
แล้ววันนี้เราก็อันนี้ดูอันนี้หน่อยดิ
หนูชอบห้องนี้เหรอ
ห้องไอ้
ฮะหนูชอบห้องนี้น่าจะชอบนะห้องเด็กนะเนาะ มีของเล่นเยอะเลย นี่ของเล่นอยู่
มีอะไรมือ
เยอะเลย
มือ
ฮะ
มือมือ
ไหนเออมีมือด้วยนี่เป็นของเล่นลูกไว้จับเป็นมือจับปลอม ไป เหนื่อยยัง ฮะ ไปแล้วบ้านออกแล้ว
อันนี้โดน
เออมีรถเนี่ยหนูชอบรถตรงนี้ใช่ไหมที่จอดรถตรงเนี้ย
ได้ไป เข้าบ้านมา
เออ
ไม่ได้ไปเข้าบ้านมา
<laughs> ชอบมาก นี่เตอร์ข้างนอกมีรถตุ๊กๆอยู่ด้วยเห็นไหมนุ่น นู่นไงรถตุ๊กคว่ำอยู่ข้างบนนู่นไง
ข้างบน
เออ ฮะเตอร์ได้อะไรมา
ได้อันนี้ที่จะได้ไปไทยอยู่
ได้รูปเหรอ อ๋อเตอร์ไปถ่ายรูปมา